ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสักเท่าไหร่ เพราะชีวิตผมเนี่ยจะนั่งทำงานอยู่หน้าคอมตลอดเวลา ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วย วันนี้ผมก็เลยมีความคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราต้องออกกำลังกายบ้าง และผมมาเลื่อนมาเจอกับเกมเกมนี้ Handstand Hank เป็นเกมที่เราสามารถออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นหลังบ้าน กลางถนน กลางเมือง สถานที่แปลกๆ หรือว่าจะเป็นริมทะเล มันเยี่ยมจริง ๆ เลยใช่ปะล่ะ ก่อนในนี้เนี่ยเราเล่นเกม Only Way is Down ไปใช่ไหมก็คือเกมน้อนแมวหาทางลงตึกกลับบ้านให้ได้ แต่ว่าตอนเนี้ยเรามาอยู่ที่ริมทะเล นี่เป็นเมืองนึงที่อยู่ริมทะเล Handstand Hank เป็นเกมที่เราจะต้องกระโดดฮึบต้องหาทางขึ้นไปข้างบนสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ นี่ก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งของเราก็สำหรับคนไม่มีเวลานะ ก็จะมาออกกำลังกายในเกมนี้ได้ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะยากสักแค่ไหนวะ แต่ที่แน่เลยคือผมเลือกโหมดยากมา อ๋อ ก็คือถ้ากดแค่หนึ่งครั้งก็จะเด้งหน่อยเดียว แต่ถ้ากดเยอะก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็เด้งขึ้น โอเค ผมไม่น่ายากปะฮึบ ฮึบ เอ้า อ๋อ มีติดนี้ด้วยงั้นเราค่อยๆโดดปะต้องโดดโดดน้อย โอ้โห บอกเลยว่า เอ้ยยัง โอเค ผมว่าไม่น่า <laughs> ทุกคนว่าผมจะผ่านไอ้ตรงนี้ปะโอเค แต่ผมก็ว่ามันก็ไม่น่ายากปะเพราะว่าก็ไม่เท่าไหร่อ่ะคือผมเลือกโหมดยากมาด้วยนะประเด็นอ่ะ ไม่แน่ใจว่าโหมดยากที่ผมเลือกมาเนี่ย มันต่างจากโหมดปกติยังไงนะต้องโดดขึ้นนี่ใช่ไหมฮึบ เห็นเขาว่าโหมดยากเนี่ย เท่าที่อ่านแบบ เอ้ย อ่านแบบผ่านๆเหมือนจะไม่มีแบบ respawn point ป่ะ ไม่แน่ใจว่าในเกมนี้จะหมายความว่ายังไงนะ แล้วคือในเกมนี้เนี่ยมีแค่2โหมดเท่านั้นเลยนะ ก็คือโหมด easy กับโหมดยากเท่านั้นเอง เดี๋ยวขอลองบินดีว่าเราสามารถได้แค่ไหนถึงจะตก อ๋อ ก็คือมือเดียวได้อยู่ มือเดียวถือว่าได้อยู่ ง่ายและง่าย โอ้โห เกมง่าย บอกเลยเกม เฮ้ย เดี๋ยว เกือบเลย เกือบเลยไหมล่ะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เอาโห ไม่ต้องไปไหนแล้วมั้งวันเนี้ย ติดแค่ตรงเนี้ยแหละ <laughs> อะไรวะเนี่ย ตอนแรกก็บอกเกมเขาไม่ยากไปมา เข้าโหมดจริงจังเฉย เงียบเฉยเลยวะแต่เชื่อผมเฮ้อมันก็แค่แรกๆแหละ เราแค่ยังไม่คุ้นชินใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวพอคุ้นชินแล้วก็จะง่ายเองแหละ อันนี้ต้องขึ้นไหนอ่ะ ต้องขึ้นไปไหนอ่ะอันเนี้ย ขึ้นนู่นเลยเหรอ ใช่เหรอ ผมว่าใช่นะ ต้องแบบปาไม่มีก่อน ฮึบ อันนี้ต้องโดดแบบ คือแบบมันมีโดดเลยไง โดดไม่ถึงไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ กลัวโดดเลยมากกว่า เหมือนว่ามันมีแบบการกระโดดหลายแบบนะ ก็คือแบบมันมีชาร์จหนึ่งแล้วก็ชาร์จแบบ คือความสูงมันไม่เท่ากันอะความไกลมันไม่เท่ากัน โอ้โห เป็นไง เราขึ้นมาถึงหลังคาจนได้ เดี๋ยวมาดูวิวสักหน่อยดีว่าวิวจะสวยแค่ไหน ไหนก็เป็นเมือง สงสัยว่าจะยังไม่สูงพอ เราต้องไปให้สูงกว่านี้ กลัวจังเลย กลัวว่าถ้าตกแล้ว <laughs> กลัวว่าตกแล้วตกเลยอ่ะ กลัวตกแล้วคือเริ่มใหม่อย่างเงี้ย เราจะโดดเลยบ่อยเนี่ยเอาจริง ไม่ได้กลัว เฮ้ยเฮ้ยมีตกปะเนี่ยมีตกปะเนี่ยมีเสียงนะไม่น่ามีปะ ว่าผมลองทดลองแบบ ทดลองก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวไปไกลๆแล้วเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวจะเสียดายไง อันนี้คืออย่าบอกนะถ้าตกก็คือตกไปข้างล่างนู่นเลยอะ แต่เอ้ยคือกำลังจะพูดว่าแต่ระดับเราเนี่ยไม่ตกหรอกยังไม่ทันพูดขาดคำเลยแม่งตกซะแล้ว ดีดีที่ตกมาตรงหลังคา มีต่ำอ๋อ มันมีต่ำลงเว้ยมันมีต่ำลงมีต่ำลง ก็ว่าอยู่ทำไมรอบที่แล้วคือเราโดดไม่พ้นเพราะมันต่ำลงนี่เอง อันนี้คือมันค่อนข้างสูงใช่ไหมฉันต้อง ชาร์จสุด ชาร์จสุดโอเคอันนี้ก็ไต่เฉยๆอันนี้คือ easy อยู่ช่วงนี้ ฮึบเฮ้ย เฮ้ยมีเจ็บด้วยเหรอเฮ้ยเมื่อกี้มีเจ็บด้วยเหรออย่าบอกนะว่ามีตายด้วยอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องไปไหนแล้วมั้งมันจะสักแค่ไหนล่ะคะใช่ไหม ทุกคนคิดว่าความพยายามมันจะช่วยเราปะ แต่ผมคิดว่าความคุ้นชินเนี่ยใช้ได้กับเกมนี้นะ ผมคิดว่าใช้ได้กับทุกเกมเลยเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ที่เดิมอีกแล้วเหรออะไรวะ อะไรวะ โอ้โหไม่ต้องไปไหนแล้ววันเนี้ย ถ้าในชีวิตจริงทำงี้ทุกวันคือแบบโอ้โห คงคุณสวยงามอย่างแน่นอน โอ้โหที่เดิมเลย เกมนี้นะผมว่าไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายแบบผมหรอก เหมาะสำหรับคนที่ชีวิตมีความสุขดีอะและอยากจะหาเรื่องให้กับชีวิตสักหน่อย ผมว่าเกมนี้ค่อนข้างเหมาะเลยใครรู้สึกว่าโอ้วันนี้มีความสุขจังเลย มีความสุขเกินไปนะวันนี้ก็เลยหาเรื่องให้นิดนึง โอเคเกมนี้ก็จะเหมาะมากๆคือเราอยู่ใกล้เกินไหมนะเราอยู่ใกล้เกินแล้วคือมันจะเด้งติดอะ ต้องอยู่ห่างๆนิดนึง ถ้าเป็นสถานที่ที่อยู่สูงๆเงี้ย ก็คือเราต้องกด space bar ให้แบบว่า ไม่กดค้างเกินไปนะ ปึ๊บ ถ้ากดค้างเกินไปมันก็จะเกินด้วยจะเด้งเกิน เมื่อกี้ติดตรงนี้ใช่ปะเราโดดไปนู่นเลยปะ ปึ๊บโอเค เฮ้ยอะไรวะก็คือเกมนี้เดี๋ยวผมขอเรียนรู้กับ movement ก่อนก็คือ ถ้ากระโดดเฉยๆมันกระโดดได้อันนี้มี1มา2แล้วก็มี3ช้าสุดแล้วก็มีโดดไปข้างหน้า ถ้าโดดแล้วคือก็คือเอาง่ายๆถ้าโดดปุ๊บเราไม่สามารถกดแบบ W กับปุ่ม S ได้เพื่อให้เคลื่อนที่อย่างเงี้ยกดไม่ได้ก็คือต้องกดก่อนต้องกด W กับ S ก่อนแล้วค่อยกระโดด โหเอาจริงๆนะถ้ากดแบบเนี้ยแล้วก็โดดไปได้ข้างหน้าผมว่าง่ายแต่เนี้ยคือมันเริ่มยากตรงที่แบบว่า เราไม่สามารถเคลื่อนที่กลางอากาศได้คือเราบังคับให้ไปข้างหน้าเราก็คือไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ป่ะว่า มันจะสักแค่ไหนวะอันนี้หน่อยหนึ่งก็มาประมาณนี้โอ้ไกลอยู่นะ ถ้าสุดก็ ประมาณเศษ2เศษ3ประมาณนั้น ส่วนนี้ก็กลางๆปะกลางๆก็ประมาณเท่ากับใกล้ไหม ใกล้มันใกล้กว่าหน่อยหนึ่งก็คือความสูง กับความไกลอยู่กับที่เราชาร์จเรายิ่งชาร์จนาน ก็ยิ่งไปได้ไกล อารมณ์ประมาณนั้น ฮึบ โอเค แต่ว่าถ้าชาร์จนานแล้วคือ ความสูงไม่ถึงเนี่ยก็ไม่ไปนะประเด็นอะ โอเคโอ้โหอันนี้คือ ไม่เท่าไหร่ปะไม่เท่าไหร่ปะผมไม่ชอบเลยอะที่มันตกแล้วมันตกเลยอะ ฮึบ โอเค ฮึบเฮ้ยอย่าเกินอย่าเกินอันนี้คือหน่อยๆอ้ายเกือบ <laughs> ไม่อยากจะคิดว่าเราโอ้โหอันนี้คือ เอาเลยนะตัวเกมเริ่มใจร้ายกับเรานะฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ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  ฮึบ ฮึบ โหอันนี้คือเราสามารถเดินลงไปได้ปะโอเคได้อยู่ฮึบเฮ้ย ฮึบอ้ายอย่าตกอย่าตก ไอ้โอ้โห มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมผมคิดว่าผมจะไปได้ไกลสักแค่ไหนวะไอ้ 2-3 ชั่วโมงเนี่ย โอ้โหเหมือนว่าจะไม่ไกลเหมือนจะอยู่แค่ตรงนี้แหละ 2-3 <laughs> อะไรวะ เรามาตรงนี้กี่รอบแล้วนะจำไม่ได้รอบนี้น่าจะรอบที่3แล้วปะแต่ผมว่าน่าจะเป็น100แหละถ้าจะเอาให้สูงสุดละ <laughs> น่าต้องเจ็บอีกเยอะดูทรงอะเจ็บอีกเยอะแต่ไม่เป็นไรเราออกกำลังกายบ่อยใช่ปะล่ะอยู่เราจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเราก็จะมีประสบการณ์ไงใช่ไหม ฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยอ๋อก็คือพอเรากระโดดมาปุ๊บสามารถเอียงได้เว้ยเพื่อแบบว่าเนี่ยเห็นปะทำหมิงเนี่ยคือมันจะไม่ตกแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันมีโอกาสตกอ่ะ โอเคโอเคพอได้พอได้พอได้ อันนี้คือมันมีไอ้อันเนี้ยดักอยู่ด้วยอ่ะก็คือเราไม่สามารถโดดสูงเกินเฮ้ย ตอนนี้ผมได้ achievement for 10 time ก็คือตก10ครั้ง เหมือนว่าจะตกน้อยๆเงี้ยคือไม่นับจะตกแบบตกสูงเงี้ยคือนับอยู่ต้องอยู่ห่างๆนิดนึงเราค่อยกระโดดโอเค ฮึบ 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 แล้วก็ ฮึบเอ้ยเป็นไงนะหูเทคนิคผมใช้ได้ทุกคนไอเกือบใหญ่ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอยู่วะเดี๋ยว respawn ได้ปะ respawn ผมอยากรู้ว่าเราจะรีไปตรงไหนอะ อ๋อก็คือกลับมาตรงนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยได้โอเคแต่ว่าถ้าตกแล้วก็คือจะ reset จุด spawn ใหม่ อารมณ์แบบนั้นปะถ้าให้เดานะ ฮึบ ฮึบ อันนี้ฮึบ โอเคไอ้ปกติผมพูดฮึบบ่อยแต่ทีนี้ตัวละครพูดแทนแล้วผมว่าวันนี้มันต้องสูงอ่ะน่ะเห็นปะเห็นไอ้หมุนหมุนปะที่หมุนหมุนข้างบนผมคิดว่า เราต้องไปถึงนะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องถึงภายในวันนี้ได้ด้วยซ้ำใช่ไหม อันนี้ก็ขอมาไม่มีหน่อยแล้วก็กระโดดทึบแล้วก็เอียงเยี่ยมโอ้โหเป็นไงเริ่มเซียนไงเริ่มเซียนไง เราจะตกจนเซียน ฮึบ โอเค ใช่เราจะตกจนเซียนโอ้โหโอเคเราจะตกจนเซียน โอ้โหแล้วคือเมื่อกี้ผมกด respawn มาอยู่ตรงนี้เลยอะไรกันครับเนี่ย โดดสูงเฮ้ยเอียงโอ้โหเกือบไม่ทันแล้วป่ะล่ะเมื่อกี้ เป็นไงดีที่ reflex ไว ฮึบอันนี้ก็โดดไกลอันนี้โดดกลางพอแล้ว อันนี้ก็โดดกลางพอแล้ว อันนี้ก็โดดกลาง โอเคเดี๋ยวมาโดดสูงโดดกลางโดดต่ำกัน อันนี้ก็สูงได้อันนี้ก็สูงได้ อันนี้ขอตั้งท่าแป๊บ โอเคประมาณนี้อันนี้ต้องโดดสูงแต่ขอเอามาห่างๆนิดนึงฮึบแล้วก็เอียงด้วยเป็นไงล่ะเริ่มไงเริ่มเป็นไงเริ่มเป็นไงอันนี้ต้องโดดต่ำนิดนึง แล้วก็ตก <laughs> อะไรวะ เอ้ยเหมือนเมื่อกี้ผม เหมือนว่าการเคลื่อนไหวมันเปลี่ยนไปหน่อยนึงนะก็คืออันนี้เดี๋ยวลองใหม่ดิ อันนี้คือมานี่เลยเหรออันนี้คือเลยอยู่ อ๋อก็คือ มันไม่ใช่แบบว่าต้องกดค้างเว้ยเราสามารถกดปุ่มเคลื่อนที่หลังจากที่กระโดดแบบกระโดดแป๊บนึงอ่ะได้อยู่ก็จะกระโดดใกล้กว่าเดิมอันนี้คือไกลนะ อันนี้คือ ใกล้กว่าเดิม โหจริงนี่ เริ่มรู้สึกยากกว่าเดิมไม่ได้ง่ายกว่าเดิมเลยเอาจริง เราโดดใกล้โดดกลางเหมือนเดิมเลยดีแล้วดูทรงอ่ะอันนี้โดดสูงฮึบอันนี้ต้องมาหน่อยหนึ่งป่ะต้องถอยมาหน่อยหนึ่งอ่ะแล้วก็โดดแบบนี้ดิ อันนี้ดิโอ้โหอันนี้คือต้องโดดกลางผมว่านะต้องมาอยู่แบบนี้ด้วยฮึบโอ้โหโอ้โหครั้งแรกที่เราผ่านมาได้อันนี้โดดสูงหุยอะไรอ่ะ อ๋อก็คืออันนี้มันแบบนี้ด้วยเหรอการ <laughs> บอกว่าทิศทางเราจะยากขึ้นอันนี้คือเมื่อกี้ผมว่าผมฟุกแน่เลยที่ผมโดดเด้งขึ้นไม่ได้อะ มันโดดมันเด้งถอยหลังด้วยนะอันเนี้ย โอ้โหแม่งผมขอมาซ้อมกันนี้ก่อนดีกว่าว่ะไม่ไว้ใจตรงนั้นน่ะคือมันตกแล้วตกเลยไงเกี่ยวไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6คนมีตรงนู้นข้างในอ๋อก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะเด้งตามการเคลื่อนที่ของเราเว้ยไอ้หลังคาเนี่ยนะ ถ้าเรากดไปข้างหน้าก็เด้งไปข้างหน้า เราลองเด้งข้างหลังมาปะ ก็คือถ้าเด้งข้างหลังก็ จะเด้งอ่ะจะเด้งข้างหลังแหละแต่ว่าถ้ามันชิดเกินไปเงี้ยมันจะไม่โดดเว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอันนี้ไม่ เหมือนผมพอจะรู้แล้วก็คือ หุยหุยหุยเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกโอ้โหแล้ว ก็คือไอ้ผ้าใบเมื่อกี้คือถ้าเราแบบไม่เคลื่อนที่เลยนะไม่มีการเคลื่อนที่เลยมันก็จะไม่เด้งไปฝั่งไหนเลยเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วตอนที่จะเด้งมันเนี่ยต้องมีการเคลื่อนที่ก่อน ทำงานก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้ก็คือเราไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ไม่ใช่ผมไม่กดอะไรนะแต่คือมันเคลื่อนที่ไม่ได้เดี๋ยวมาซ้อมใหม่นะมาซ้อมใหม่ก็คือเมื่อกี้ เราเด้งอย่างนี้มันก็เด้งไปข้างหน้าแต่ว่า ถ้าเราไม่ได้การแบบไม่มีการเคลื่อนที่เลยอ่ะมันจะไม่เด้งเลยเว้ย แต่ว่ามันยิ่งเด้งยิ่งสูงใช่ไหมแบบนี้ใช่ปะ โอเค เรายิ่งโอ้โหก็คือถ้าเกมนี้เรายิ่งเด้งสูงก็ยิ่งไอ้นี่ด้วย เฮ้ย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 เกือบไปแล้ว ฮึบโอ้โหเป็นไงล่ะ ไปประมาณนี้ตรงผ้าใบนี้แอบสนุกเหมือนกันนะเนี่ยหุยอะไรอ่ะ เอาจริงผมก็ไม่คิดว่าจะเจอแบบเนี้ยอะไรวะ ผมขอมาดูก่อนได้ป่ะว่า มันจะเป็นแบบไหน แล้วไอ้ข้างล่างมันคืออะไรอ่ะอย่าบอกนะเฮ้ยไม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อก็คือเขาให้โอกาสเราเว้ยถ้าเราตกใช่ป่ะถ้าเราตกเนี่ย มันก็จะสามารถล่วงไปข้างล่างได้เลยไอ้แบบนี้ป่ะ ที่เป็นรูเนี่ยโหยังดีที่เขาให้โอกาสเรานะ ให้โอกาสได้เริ่มใหม่นะอันนี้ โอ้โห ขอดูแป๊บ ก็คือต้องโดดข้าม แต่เหมือนด้านซ้ายเนี่ยมันจะมาห่างกว่าเขาปะอ๋อไม่นี่หว่ามันก็สลับกันอะแต่ด้านซ้ายมีช่วงเว้นห่างนะเหมือนด้านซ้ายกับด้านขวายังมีช่วงเว้นห่างด้วย หรือว่ามันสุ่มวะเดี๋ยวเราไปเลยปะเดี๋ยวเราไปเลยปะโอ้โหมันมีแบบ2อันติดด้วย2อันผมไม่แน่ใจว่าจะโดดพ้นหรือเปล่านะ ฮึบอุ้ย เก่งไว้ เก่งไว้ <laughs> เฮ้ยโดดโดดโดดไอ้อันกลางกลางกลาง กลางกลาง เฮ้ยโดด โอเค ผ่านมาได้โอ้โห take เดียวอะ take เดียวอะ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อผมจะ take เดียวโหแล้วเป็นท่อไงท่อต้องไปทางไหนวะเนี่ยอันนี้คือ เป็นลมเหรอ เป็นลมหรือว่าอะไรอะ ได้ยินเสียงอยู่นะ ตรงนี้ไม่น่าไปได้ปะ ลองปะผมลองวัดความสูงดิฮึบโอเคไม่น่าได้เราเดินกลับดีกว่าอย่าเสี่ยงเลยหุยเมืองก็สวยเหมือนกันนี่หว่า เอาจริงเมืองก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ผมไม่อยากลงไปอ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเราสามารถกดได้ปะ เฮ้ยอย่าเอาเลยไงหินอย่าลง <laughs> โอ้หาเรื่องนี่หาเรื่องเกินเป็นเกมที่เหมือนว่าจะต้องมีสติ ระดับหนึ่งเลยนะอันนี้ไปได้ขอใหม่ดิอ๋อก็คือมันไม่สามารถหมุนได้ว่างั้นเถอะ อ๋อมีเวลาด้านซ้ายบนด้วยตอนนี้เล่นมา22นาทีแล้วดูทรง1ชั่วโมงเราไม่น่าไปถึงไหนอ่ะก็คือมันไปได้ไกลแหละถ้าเราไปได้ไกลนะ แต่ถ้าตกก็คือเริ่มใหม่ แบบนั้นปะ เหมือนด้านซ้ายจะไม่มีทางไปปะ ผมมาด้านขวาดิ ด้านซ้ายเหมือนไม่มีทางไปด้านขวาโหมีทางกระโดดว่ะสองทางเลยอะ แต่ด้านซ้ายได้ดูทางหน้าเดินกว่านะ ไม่เรียกว่าเดินดิ Handstand ปะเออ handstand อ๋อ อันนี้มีทางแบบนี้ไปได้อารมณ์เหมือนมีให้สองจุดให้เราเลือกว่างั้นเถอะ แต่ถ้าตกเนี่ยเราเจอก้อนหินนะ อันนี้มานี่ แล้วก็ ฮึบปะล่ะฮึบปะล่ะแล้วตกไงประเด็นอะก้อนหินเอาแล้วไงก้อนโอ้โห มีที่พักมีที่พัก เรามีที่พักด้วยเว้ยฮึบ ฮึบเก่งไว้เก่งไว้เก่งไว้ เก่งไว้ก่อน ฮึบ โอเค วันนี้คือคุณพี่เขาหน้านิ่งมาก <laughs> ใช้มือเดินนี่แหละเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเรามาตรงเดิมๆของเรา <laughs> อย่าหาเรื่องเลยแหมเมื่อกี้หาเรื่องตรงนี้คือโอ้โหตกสุดเลยปะเนี่ย โอเค อันนี้คือต้องโดดสูงแล้วก็โดดไกลด้วย ขอมาไม่มีหน่อยไม่มีในข้างบนใช่ปะ ฮึบโอเคนี่โดดไกลได้ฮึบ อันนี้ต้องไปไหนอ่ะ ร้านนั้นคืออะไรหุ้ยมีเหรียญด้วยเหรอเหรียญน่ะเหรียญคืออะไรอ่ะฮึบ เออเหรียญมันคืออะไรวะน่ะ ผมต้องเก็บผมต้องเก็บผมรู้ว่าผมต้องเก็บ ฮึบโอ้โหเป็นไงนะได้เหรียญด้วยอันนี้คือต้องโดดสูงแหละเอาจริงอะ โอเคอันนี้คือต้องโอ้โห โดดกลางโอเค นี่คือ หัวโดดกลางน่าจะรอดนะกลางโอเครอดอยู่นี่เหมือนต้องโดดสูงเพราะมันอยู่ค่อนข้างไกลอะ โดดสูงฮึบ นี่โดดสูงฮึบ ต้องไปไหนอะซ้ายกับขวาน่าไปซ้ายมากกว่านะคิดว่า นี่โดดกลาง ฮึบกลางโอเค โหนี้เราเลยวะเนี่ยไม่เลยใช่ไหม ฮึบโอเค โอ้โห easy อันนี้คืออะไรอ่ะผมไม่ไว้ใจฝุ่นฝุ่นฟุ้งฟุ้งนี่เลยว่ะ เห็นอะไรแปลกๆแล้วคือรู้สึกไม่ไว้ใจกับเกมเนี้ย เฮ้ย เกือบแล้วเกือบตก นี่โดดไกลไปหน่อยโดดสูงฮึบเอ้ยเอ้ยเอ้ย ต้องไปไหนต่อวะเนี่ยมึนเลยทีนี้อ๋อเราไปนี่อันนี้โดดกลางโอเคโดดกลางได้อยู่ นี่ก็โดดกลางด้วยปะ โดดสูงแล้วกัน นี่ต้องโดดสูงเพราะมันอยู่ไกล นี่ก็โดดสูงเหมือนกันเพราะมันอยู่สูง นี่โดดกลางพอแล้วโดดกลางเอ้ยมันโดดเล็กอะเมื่อกี้ผมโดดต่ำว่ะโดดกลาง เฮ้ยนี่คืออะไรอะมีที่เหยียบด้วยเห็นปะตรงเนี้ยเห็นปะรูปป้ายทะเบียนอะแต่เราอย่าเสี่ยงดีกว่าเราขอแบบเดินของเราดีๆดีกว่าใช่ไหมเราขอใช้ชีวิตแบบอยากจะบอกว่าไม่มีความเสี่ยงก็ไม่ได้เพราะที่ทำอยู่มันก็เสี่ยงอะเนี่ย ตรงนี้โดดกลาง นี่ก็โดดแคบก็พอแล้วโดดน้อยนี่ก็โดดสูงได้เลยฮึบฮึบเด้งเด้ง อันนี้โดดสูง โอเคมาเมื่อกี้เราพลาดตรงกล่องนั้นใช่ไหม ขอไว้ก่อน ก็คือโดด ก็คือต้องโดดกลางอ่ะแต่ต้องวัดระยะดี ฮึบ ยาง ฮึบโอเค อันเนี้ยโอ้โหเป็นไม้พายไงประเด็นน่ะ โดดไกลได้ปะเราโดดไกลได้ปะเพื่อความชัวร์ฮึบ อุ้ยไม่ร่วงใช่ไหมเหมือนไอ้ตรงบันไดนั้นอ่ะ อันนี้ก็น่าจะโดดสูงได้ผมคิดว่านะ ต้องโดดสูงแหละ ฮึบโอเค โอ้โหตรงนี้ดิตรงนี้ต้องโดดแบบไหนอ่ะต้องโดดกลางเหรอ โอเค เกือบเลยเกือบเลยเกือบเลยอันนี้โดดผมว่าต้องโดดสูง ฮึบอันนี้เล่นอะไรอ่ะก็คือต้องเด้งเหรอโอ้โหใจร้ายเกินต้องเด้งไปไหนเนี่ยซ้ายหรือขวาหรือตรงไหน อ๋อน่าจะต้องเด้งมาอย่างนี้แหละ ฮึบ เด้งโอ้โห <laughs> โอ้โหถ้าตกคือไกลมากนะ นี่โดดสูงเด้งเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ก็โดดสูงมานี่อันนี้คืออะไรอ่ะต้องเดินมายังไงอ่ะ เราสามารถแบบเอียงมานี้ได้ปะตกปะเนี่ยโอ้โห อ๋อต้องมาตรงนี้ต้องมาตรงนี้ นี่ผมคิดว่า น่าต้องโดดกลาง อันนี้โหต้องโดด โอ้โหก็คืออย่าสูงมากอ่ะหรือไม่สูงก็ควรสูงไปเลยใช่ไหมเนี้ย แต่เราโดดเฮ้ยอุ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 ้ยนี่ผิดพลาดนี่ผิดพลาดว้า โอ้โห โชคดียังโชคดี อุ้ย แต่รอบนี้ไม่โชคดีไงประเด็นอะโหมาสลึกเลยมาสไกลเลยทีนี้ โหแต่ช่วงนี้คือเราเซียนนะเนี่ยเราเซียนเนี่ยคือแบบ อันเก่าๆคือเรามาได้ค่อนข้างไวเนี่ยเอาจริง นี่โดดกลางก็พอ นี่โดดสูงเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกินนี่โดดสูง อันนี้ก็โดดสูงด้วย โหอันนี้จริงๆต้องโดดกลางนะเนี่ย โอเคมานี่ นี่โดดสูงได้เด้งเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตกแล้วอันนี้โอ้โหถ้าตกอันนี้คือ ไปเริ่มใหม่เลยเนี่ยเอาจริงอันนี้ต้องห่างๆหน่อยผมคิดว่านะ ต้องห่างก็ต้องโดดกลางโอเค อันนี้ต้องโดดไกล โดดไกลเสร็จแล้วก็ โดดสูง แล้วก็โดดเล็ก อันนี้ก็โดดสูง อะไรคือโดดสูงโดดเล็กโดดกลางอะไรวะเนี่ยโหเดี๋ยวอันนี้ขอทำใจอ่ะ ประมาณนี้แหละโอเคแล้วเด้งเด้งไหมโอเคเด้งมานี่ อันนี้ก็เด้งเด้ง นี่ต้องโดดไม่ติดอะไรข้างบนใช่ไหม โดดไกลเล็งดีๆนี่ก็จริงๆก็โดดกลางก็พอนะกลัวเลยว่ะไม่ใช่หรอกกลัวเลยอันนี้ที่เราพลาดเมื่อกี้ อ๋อก็คือมันต้องเข้าตรงกลางเว้ยไม่ใช่เข้าข้างล่าง ฉะนั้นเราโดดสูงปะโดดสูงไปเลยฮึบ โอเคอุ้ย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 โอ้โหไอ้ลองนี้มันผ่านได้ปะวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ แต่ผมคิดว่าต้องทางนี้แหละอย่าบอกนะว่าต้องเด้งอ่ะไม่ต้องเด้งใช่ไหม ไม่ต้องใช่ไหมไอ้เด้งคือมันของข้างล่างใช่ปะเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหเหวอจัดเมื่อกี้ก็คือบันไดมันหนีเว้ย บันไดมันหนีผมเมื่อกี้ แล้วคือเราเด้งขึ้นมาตรงอยู่ตรงนี้พอดีไงโอ้โหแม่ง เดี๋ยว เฮ้ยเกมแม่ง <laughs> มีความยึกยักว่ะไม่กล้าเดินเลยเอาจริงผมไม่ไว้ใจอ่ะกับอะไรที่มันเรียบๆแบบเนี้ย อะไรที่มันดูง่ายๆไม่ไว้ใจทั้งนั้น อันนี้คืออะไรอ่ะไม่ร่วงใช่ไหมเห็นเป็นตารางแบบนี้อันนี้ก็คือต้องไปนู่น โอ้โห มึนหัวเลยแบบนี้มึนหัวเลย โอเค ทุกคนไม่ต้องมึนนะเดี๋ยวผมมึนเอง อันนี้คือเราห้ามโดดไกลอ่ะ โดดแคบๆพอโอเค อันนี้คือเหมือนเราจะต้องโดดกลางปะ แล้วก็มานี่ คือต้องค่อยๆโดดค่อยๆโดด เหมือนว่าจะต้องโดดกลางเหมือนกันแต่ขอสูงแล้วกันนะเพื่อความชัวร์พอมันไม่มีเหล็กกั้น เฮ้ยอะไรอ่ะ โดนอะไรวะน่ะ ดินตรงนี้สามารถเหยียบได้ปะเนี่ย ผมไม่ไว้ใจว่ะ ผมว่าอันนี้ต้องอยู่ไกลๆหน่อยอ่ะ สูงปึ๊บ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 แล้วก็ตกเออโอเคถ้าตกแล้วมีอะไรรองรับเงี้ยก็พอได้อยู่จะมีทำไมครับเนี่ยรูตรงกลาง มีให้เราตกนี่เอง อุ้ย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  ฮึบ ฮึบ แล้วก็นี่ เอ้ยอันนี้ชิดไปอันนี้ชิดไปอันนี้ชิดไป ผมว่าเนี้ยต้องอยู่ประมาณตรงนี้ป่ะ พอเมื่อกี้เราโดดพลาดอะผมต้องอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็โดดสูงไปเลยปึ๊บเด้งโอเคได้อยู่เหมือนนี้ต้องโดดสูงเหมือนกัน ปึ๊บโอเค โหนี่คือ <laughs> โอเคต้องใช้การจะกะจังหวะนิดนึง แล้วก็มานี้ต่อ เด้งโอ้โหนี่คือไม่ได้กะจังหวะอะไรเลย โหนี่ดิ อันนี้ผมคิดว่าต้องอยู่ประมาณตรงกลางๆอ่ะแล้วต้องโดดสูงด้วย เก่งรอเก่งรอฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตกแล้วเมื่อกี้ นี่ก็ต้องโดดสูงฮึบมานี่ โหอันเนี้ย นี่ก็เหมือนกัน ฮึบเด้งมานี่ อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหสิ่งกีดขวางก็มาว่ะ อะไรกันครับเนี่ย แต่ไม่แน่เรา ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบเฮ้ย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 โอ้มีที่พักมีที่พัก เขายังใจดีเขายังใจดีอันนี้คือมาตรงเอียงนี้ได้ปะ เรามาเอียงเรามาเอียงแล้วก็มาตรงกลางแล้วก็ มาโดดฮึบโอเค แหม ทำไมการออกกำลังกายมันช่างยากเย็นขนาดนี้ อันนี้โอ้โหอันนั้นคือกั้นไปเลยเหรออันนี้สามารถมีที่พักได้เหรออันนี้มีที่พักได้ โอเคอันนี้เรามาพักนี้ก่อน อันนี้มีเหรียญให้เก็บตรงกลางด้วย ข้างหน้ามีเก้าอี้กั้นเก้าอี้ผมคิดว่าพักได้นะถ้าโดด <laughs> โอเคนะส่วนข้างหน้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปต่อต้องลงเท่านั้น แล้วคือมันพอดีกับไอ้ตรงข้างล่างดูดิเห็นปะตรงไอ้ตรงเนี้ยตรงเท้าผมเห็นปะพอมันเลื่อนมาแล้วมันตกไปพอดีเลยอ่ะเออโหคือตกแบบตกอ๋อบางทีก็ไม่พอดีนี่ว่า ก็ถ้าดวงดีพอคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้แก้ตัว ไป เฮ้ย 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 <laughs> คือเราโดนผลักมาจนถึงหลังอยู่แล้วเมื่อกี้ นี่โดดเด้งนี่โดดเด้ง โดดเด้งมาเรื่อยโดดเด้งโห ถามจริง ก็คือตรงนู้นมีที่พักก็คือต้องโดดแบบโดดแล้วโดดเลยถ้าให้คุ้มเนี่ยก็ต้องไปแบบตั้งแต่ต้นๆหุยหุยหุย <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เฮ้ยไม่ แล้วคือกูลงไปโคตรโอ้โห เฮ้ยโอ้โห ตกแล้วตกอีกตกไม่พอแต่ช่วงนี้คือเราเซียนไงหมุนเนี้ยมันไม่ได้ยากอะใช่ไหม แต่ตรงที่มันหมุนใหญ่ๆเมื่อกี้คือมันยากอยู่นะผมว่า เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องอยู่กลางๆจำได้ต้องอยู่กลางอันนี้ ฮึบฮึบ ฮึบเฮ้ยกลางไหมล่ะกลางเลยอะแบบกลางๆเลยเมื่อกี้โหช่วงนี้คือถ้าไม่มีอะไรกั้นข้างบนอะผมว่ามันง่ายอยู่นะ เฮ้ยอีกแล้วเหรอเฮ้ยไปมาผมเริ่มไม่ค่อยชอบแล้วไอ้รูตรงกลางอะ ก็คือเราต้องโดดแบบอย่าโดดเข้าไอ้ตรงกลางอะนะต้องโดดแบบนี้แบบเข้าริมๆหน่อย อันนี้ก็พูดได้ไงเพราะเราโดดผ่านไปแล้วอะ อันนี้ก็ตรงกลางใช่ไหม ต้องแบบเล็งอย่าโดดตรงกลางไม่ใช่อย่าโดดตรงกลางต้องโดดเล็งมุมอะ ฮึบเด้งแล้วก็ตรงนี้โอ้โหเมื่อกี้คือเราเล็งตรงกลางไงประเด็นอะมันก็เลยร่วงไงนี่ก็โดดสูงมานี่อันนี้เริ่มแล้ว ฮึบไม่โอ้โหเกือบไปแล้ว อันนี้ไม่ต้องกะทั้งนั้นพอมัน <laughs> โอเคต้องกะแหละต้องโดดมามุมปึ๊บปึ๊บโอ้โหอันนี้ต้องกะหน่อยนะ โดดโดด แล้วก็ร่วงโอเคไม่ได้ช่วยเลยที่กะเมื่อกี้ก็คือตรงนี้แล้วก็โดด เป็นไงนะตรงเดะตรงเดะเก่งรอเก่งรอเก่งรอ แล้วก็โดดเล็งกลางๆหน่อยโอเค อันนี้ก็เหมือนกันเล็งกลางหน่อยอันนี้แหละเริ่มแล้วเริ่มปวดหัวแล้วนี่มาตรงกลางนะ แล้วก็ โดดสูง โอ้โห นี่ต้องโดดไปข้างหน้าด้วยนี่ว่า เอาแล้วไง เอาไง นี่เดินผ่านได้ เดินผ่านได้ เดินผ่านได้ อันนี้พักได้ โอเค เพื่อความปลอดภัยนะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไม่นี่ เราไม่โดดด้วย เราเน้น safe play play safe ฮึบ อุ้ย อย่าเกิน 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 อันนี้มีที่พัก วันนี้โอเคอยู่ มีที่พัก คุยกันได้ คุยกันได้ แต่เรามาเลยไง แล้วเรามาเลยไง แล้วเรามาเลยไง เรามาเลย เราไม่พักอะไรทั้งนั้น ฮึบ เฮ้ย อ้าไอ้เหี้ย บางทีวิวเมืองก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อะไรวะ โอ้โห แล้วคือเกิดอย่างไกล โอ้โห โคตรไกลอ่ะ เราไปเที่ยวเมืองปะเราไม่ต้องขึ้นไปแล้วข้างบนอ่ะ เราไปสำรวจเมืองดีกว่า ว่าในเมืองเขามีอะไรบ้าง เราลงได้ปะอ๋อ ลงได้นี่ว่า อ๋อ แต่ตรงนี้ลงไม่ได้ น่าจะไปไม่ได้แหละ ผมคิดว่า แล้วตกน้ำได้ปะผมอยากรู้อ่ะ หุย โอเค ถ้าตกน้ำก็คือ ตกน้ำไม่ได้ ตกน้ำไม่ได้ ห้ามตกน้ำ ผมก็มา test ประมาณนี้ และตัวเกมจะขายจริงในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ เกมนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชีวิตมีความสุขดี อยากจะหาสีสันเพิ่มสักหน่อย การทำงานกับสิ่งที่เราได้เจอในแต่ละวันเนี่ย ถ้ามันทำให้เรามีความสุขน้อยลงไม่ได้ แนะนำเลยเกมนี้ Handstand Hank ก็อย่าลืมนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ ชอบเกมนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หลังจากที่ตัวเกมวางขายแล้ว เกมนี้เจอกันอีกแน่นอน